แล้วพี่
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าประสิทธิภาพของเจ้าเคียว MI ตัวนี้นะครับ ดีกว่าเคียวปกติขนาดไหนน้องบอกก่อนนะครับน้าตินไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ หรือว่าเจ้าของแบรนด์นี้เลยนะครับ แต่น้าตินอยากแนะนำนะครับ เนื่องจากน้าตินใช้เคียวมาหลายยี่ห้อแล้วมันไม่ตอบโจทย์นะฮะก็เลยอยากจะแนะนำเคียวดีๆครับ มารีวิวให้เพื่อนพี่น้องนะครับ ผมชาวเกษตรกรได้ลองใช้กันแพงหน่อยเจ็บหน่อยแต่คุ้มค่าแน่นอนครับ แล้วมาดูกันครับ มาเลยครับ น้าตินก็ต้องออกตัวก่อนนะครับ ว่าน้าตินก็ยังเคียวไม่เก่งนะครับ เพราะว่าโดยมากก็จะเป็นนี่ครับ <laughs> จะเป็นน้องๆนะครับ ช่วยกันทำนะครับ ผม ใช้คำว่าทีเดียวขาดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ภูขยับมาทางด้านนี้สักนิดนะครับผม และนี่แหละครับ ความเร็วและสิ่งที่ประหยัดคือต้นทุนของแรงครับผมในการใช้แรงงานนะครับ ความเร็วก็ลดระยะเวลานะครับผมแน่นอนครับ คุ้มค่าแน่นอนลองใช้กันดูนะครับ เพราะว่าที่เราใช้กันนี่มันสามารถทำให้เราหนึ่งนะครับ ผมประหยัดเวลา 2ลดต้นทุนแรงงานนะครับผมและ3นะครับ ประหยัดในการใช้ทุกอย่าง <laughs> ลองดูนะครับ ไปหาซื้อกันดูครับผมยี่ห้อนี้นะที่แนะนำและรีวิวเลยครับว่า ดีจริงครับผมอ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะติน และน้องภูและลุงต้านะครับ ผมต้องกราบลากันไปก่อนนะครับ โชคดีมีชัยทุกท่านครับมีแต่ความสุขความเจริญ โชคดีมีเงินใช้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ